สวัสดีครับลุงพนมคนชาวนาจะพามาดูหนูครับ ตอนนี้เลี้ยงหนูไว้อยู่เก่าบ่อ ครับ นี่บ่อที่หนึ่ง
ครับ นี่เป็น เอาหัวมัน เคลียร์ดูครับเคลียร์ดู เคลียร์ดู นี่เชียงที่ลายเชียงที่ลายด้วย ที่ออกลูกมาครับ โคกนี่มีอยู่สี่ห้าตัว อืมสู้ด้วยนะ ทำก๊อกน้ำให้มัน มีก๊อกน้ำ น้ำไหล น้ำไหลพุ่งจุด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  มาดูคอกที่สองคอกที่สองนี่มีอยู่สิบสามตัว เยอะแยะเลยครับ ไล่ด้วยครับไล่ด้วยนี่ตัวนี้ ครับนี่นะ หนูปุกครับหนูปุก ผมจะเอาช้อนเกาทองให้มันให้มันคุ้นครับ เกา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  มันก็จะคันเหมือนคนแหละครับ เฮ้วิ่งสุกแล้ว สุกแล้ว ครับ เนี่ยผมจะให้มันกินหัวมัน ฟางใส่ไปมันกิน กำลังอยู่ กำลังใหญ่ครับกำลังใหญ่ ทำบ่อ นี่คอกที่สามบ่อที่สาม อืมบ่อนี่ใหญ่ครับละครับตัวใหญ่ บ่อนี่ก็มีอยู่ ห้าหกตัวครับ เออสู้เลยนี่นี่โอ้นี่ มันกระโดดสู้ สู้ครับ เกาเกามันจะได้คุ้นครับเห็นใหญ่เลย เห็น นะครับผมเอาช้อนเกา เกา เกา มันไล่ครับ ตัวมันพองขนพองขนหลังโอ้สู้ใหญ่เลยสู้กัน อืม อืม
มาดูโคกนี่มีหนูขาวด้วยครับ มีหนูขาว นี่สยาง โยงน้ำไปสยางต่อลงมา ต่อลงมา แล้วก็ไปบ่อไข่บ่อมัน ไปครับ นี่ ทีนี้มาดูหนูขาวโคก ที่สีจะคุ้นครับ มีหนูขาวด้วย ครับ
นี่หนูขาว ผมมีหนูขาวด้วย นี่โคกนี่คุณกว่าเขาทั้งหมด นี่ โคกนี่น่ารักมากน่ารักมาก ครับ นี่หนูขาว ออกลูกมาสีขาวเลย ครับนี่คุณอันนี้เกาเกา เกาหลังเกาท้องมันมันจะมีแรงครับ เหมือนคนเราคันนะครับคันเราก็ได้เกาก็มีแรงนี่ อ๋อ เอ๊ะตัวนี้ก็ ครับ มานี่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 ไหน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 มานี่มานี่นี่ นี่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 ขาว โคกนี่น่ารักมาก นี่ เออกินกินกินอ่ะ
ไปดูบ่อที่ห้าครับ ตอนนี้ไปดูบ่อที่ห้า ถึงบ่อที่ห้าครับ จ้าเอ
เจ้าเอโคกนี่มีแต่ตัวผู้สองตัว โคกนี่รอ รอผสมพันธุ์ครับรอรอให้ตัวเมียมันใหญ่กี่ได้ตัวผู้ไปใส่ ครับนี่ โคกนี่ก็ไม่ โคกนี่ก็คุ้นอยู่ครับ โอ้ ไหนไหนเกาทองให้ เกาทองนะเกาทองนะ เกาทองโอ้
โคกนี่เล่นน้ำ เขาอยู่ในฟางแล้ว เขาอยู่ในฟางโคกนี่ โคก ครับ โคกนี่มีอยู่สามตัวตัวเมียสองตัวผู้หนึ่ง ครับ โคกนี่ใหญ่
โคกนี่กำลังท้อง เดี๋ยวก็คลอดลูกแล้วครับนี่ โคกนี่กำลังท้อง เอ๊ะ ครับ โคกนี่ท้องโอ้ โอ้ นี่หนูปุกครับหนูปุกหนูปุก ซื้อพันธุ์มาจากเมืองเลย ครับ ซื้อมาหกตัว ตอนนี้มันออกเต็มเลยครับ เลี้ยง นี่ครับ
ดูคอกนี่คอกนี่มีลูกเต็มเลยครับมีหนูขาวด้วย
ครับมีลูกน้อยๆลูกน้อยๆเขามุนอยู่นี่เต็มเลยครับอย่าหาหกตัวลูกมัน ไหนออกมาดูทีนี่นี่นี่ตัวขาวครับ เฮ้ยไหนไหน เอออ้ออ้ออ้อลงมานี่ตัวนี่ตัวขาวเนี่ยมุนเข้าไปแล้วครับ ตัวนี้ตัวผู้ นี่มันคุ้นครับ คุ้นคุ้น มีการจะเห็นแล้วเห็นโชนผมแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเกาให้นะ เกาให้ เกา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 มันจะได้คุ้น เกาเกาเกา ครับคุณวันคุณอาหารวันละที ครับสะอาดครับ คอกอย่างสะอาดทำอย่างสะอาด ดูครับ อันนี้คอกสุดท้ายคอกที่เก้า
ครับ
เออไหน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 มาดูหน่อยทีดูหน่อยที นี่นี่นี่ครับนี่โอ้นี่ ครับ นี่ พวกนี้มีอยู่สามสี่ตัว ครับ ครับ ครับกำลังน่ารักเลยครับ ครับ คิดว่าเราหยอกมันหรือเปล่า ครับ ครับ
ดู ครับ เป็นงานอดิเรกครับ งานอดิเรก ครับ จะเขียนเอาไว้ครับ ออกวันที่เท่าไรเราก็จะเขียนไว้ตัวใหญ่ขนาดไหน จะผสมพันธุ์ได้หรือยังก็จะได้เขียนเอาไว้ ครับ หมดปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บ ครับ นี่ก็อยู่ว่างๆครับ ครับ สองตัว หัวสปริงเกอร์ ครับ ปีนี้ช่อมะม่วงดก ช่อมะม่วงอย่างดก ไม่รู้จะติดหน่วยหรือเปล่า ครับ ครับ ช่อมะม่วงดก คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม